ในยุคที่โลกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ผู้ที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลได้ก่อน ย่อมได้เปรียบทางธุรกิจ และผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับได้ จะกลายเป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคเชื่อมั่นมากที่สุด วันนี้ผู้บริโภคไม่ได้แค่ถามว่าสินค้าราคาเท่าไหร่ แต่ถามว่า สินค้านี้ผลิตที่ไหน ใช้วัตถุดิบอะไร ปลอดภัยแค่ไหน ผ่านการตรวจสอบหรือยัง หากคุณยังไม่มีระบบจัดการข้อมูลสินค้า ยังใช้เอกสารแบบกระดาษ หรือเก็บข้อมูลไว้แบบกระจัดกระจาย โอกาสที่คุณจะขยายตลาด อาจน้อยกว่าคู่แข่งที่พร้อมกว่า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กับการยกระดับการจัดการข้อมูล ด้วยเหตุนี้ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยกองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม จึงได้ดำเนินกิจกรรม Data Management and Traceability System เพื่อกระดับสถานประกอบการด้วยการบริหารจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ ในกิจกรรมนี้ สถานประกอบการที่ผ่านการคัดเลือก จะได้องค์ความรู้ด้านการใช้ซอฟต์แวร์ ในการเก็บข้อมูลการผลิตผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ทั้งการผลิตการจัดเก็บการขนส่ง ไปจนถึงการส่งมอบผลิตภัณฑ์ถึงมือลูกค้า โดยทุกสถานประกอบการได้รับซอฟต์แวร์ฟรีสำหรับการใช้งาน พร้อมทั้งได้รับการฝึกใช้ระบบ Traceability ที่ช่วยให้สถานประกอบการสามารถติดตามย้อนกลับได้ว่า ผลิตภัณฑ์ผ่านกระบวนการผลิตมาอย่างไร ไม่เพียงเท่านั้น สถานประกอบการยังได้รับคำปรึกษาแบบใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูล และติดตามข้อมูลย้อนกลับ การเลือกใช้ระบบหรือซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับธุรกิจ รวมถึงแนวทางการขอการรับรองมาตรฐานในอนาคต ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ โดยกิจกรรม Data Management and Traceability System ในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้คัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพจำนวน ยี่สิบ ราย เพื่อเข้าร่วมโครงการ และมีผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ได้รับคัดเลือกเป็น Success Case จำนวน สอง ราย จากผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบ รายดังนี้ หนึ่ง บริษัท พี ทู เค Manufacturing จำกัด สอง บริษัท ที พี Well Enterprise จำกัด โดยแต่ละสถานประกอบการมีรายละเอียดดังนี้
สวัสดีครับพสิทธิติธนารัตน์จากบริษัท พี ทู เค Manufacturing ของบริษัทนะครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา เราเป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มคราฟต์โซดา และเครื่องดื่มอื่น ๆ ภายใต้แบรนด์ โอ อี เอ็ม ของผู้ประกอบการ เราเป็น One Stop Service ตั้งแต่การให้คำปรึกษาพัฒนาสูตร รวมถึงการจัดส่งสินค้า ภายใต้มาตรฐาน อย. และมาตรฐานสากล เอช เอ ซี ซี พี จี เอช พี นอกจาก พี ทู เค รับผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศแล้ว เรายังมีสินค้าเป็นของตัวเองภายใต้แบรนด์ High Carb โดยการนำผลไม้มาแปรรูปมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง จุดเด่นของสินค้านอกจากรสชาติที่อร่อยหอมสดชื่น ยังมีคุณประโยชน์จากวิตามิน ดื่มเข้าไปเป็นหนึ่งรสชาติ หายใจออกมาเป็นอีกหนึ่งรสชาติ สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย สามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจ ร้านอาหารผับบาร์คาเฟ่ จะเป็นผู้นำในการสร้างมาตรฐานใหม่ของเครื่องดื่มคราฟต์โซดา โดยมีความเป็นเลิศของเครื่องดื่มคราฟต์โซดา และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภค เรามีเจตนารมณ์ที่จะต้องการให้ผู้บริโภครู้จักคราฟต์โซดาภายใต้แบรนด์ไฮคราฟทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ปัจจุบันบริษัทรับผลิตในปริมาณที่จำกัด บริษัทเองต้องการยกระดับการผลิตที่มีปริมาณมาก เพื่อรองรับการผลิตขนาดใหญ่ในอนาคต ตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูล วัตถุดิบต่างๆ รวมถึงการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้า เพื่อสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ เราได้รับข้อมูลโครงการนี้จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและเครือข่ายผู้ประกอบการ ทางบริษัทเองจึงได้สมัครทางออนไลน์ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ทางบริษัทเองก็ได้รับการตอบรับจากโครงการอย่างรวดเร็วครับ ความรู้สึกหลังจากการเข้าร่วมโครงการนะครับ บริษัทรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะได้รับคำแนะนำคำปรึกษาเชิงลึกนะครับ จากโครงการช่วยยกระดับมาตรฐานขีดความสามารถ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มอบโอกาสดีๆของ ดีพร้อม ขอบคุณครับ
นิธินันท์อักษรนอกนะครับผม ผมเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท พี ที เอ็น Enterprise นะครับผม เป็นโรงงานในเรื่องของการผลิต เอ่อบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะครับผม ผมได้มาร่วมกับโครงการของทางดีพร้อมในเรื่องของการพัฒนาระบบแผนการผลิต เพราะเนื่องจากผมมีเครื่องจักรหลาย ๆ ตัวผมก็ต้องมีการจัดดูระบบ back office ว่ายังไงในการเก็บย้อนกลับ เราผลิตสินค้าหลาย ๆ รูปแบบหลาย เอส เค ยู การผลิตพลาสติก การขึ้นรูปพลาสติกหรือเขาเรียกว่า งาน thermoforming นะครับผมคือการขึ้นรูปแบบสุญญากาศ ส่วนนี้จะเป็นส่วนงานคัดแยกและงาน คิว ซี ครับผมในการเช็คในการตรวจเช็คคุณภาพในการดูชิ้นงานผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมว่าคือชิ้นงานไง หลังจากนั้นจึงทำการคัดแยกนะครับผมเรามีห้องระบบปิดในการคัดแยก การเข้าร่วมของโครงการดีพร้อมนะครับผมเอ่อเราได้เรื่องของการ ผู้เชี่ยวชาญอย่างขอขอบคุณอาจารย์ชาวลิตที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผมในด้านการพัฒนาการผลิตที่ผลิตให้ทันเวลากับความต้องการของลูกค้า แล้วก็การได้ในเรื่องของข้อมูลเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องของซอฟต์แวร์การเก็บข้อมูล back office ต่างๆนะครับผมที่ทางกรมในการจัดหาโปรแกรมที่ดีมาให้กับทางผู้ประกอบการ ผมต้องขอบคุณกรมมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ